สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาแจก ID คอนเสิร์ตเลนลุกนะคะ ก็จะมีบ้านของ นักร้องด้วยนะคะ นี่เลยนะคะจะเป็นบ้านเช่า เป็น ID บ้านเช่าเลยนะคะ มีสวนน้ำ
เอาขึ้นไปบนให้หน่อย
ด้วยนะคะ
เอาขึ้นไปบนแล้ว
มีสวนน้ำด้วยนะคะทุกคน นี่แล้วก็จะมี ที่นั่งชุมนุมกันค่ะเป็นกินอาหารด้วยนะคะ แล้วอยู่นี่ก็จะมีแคมป์ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่เล่นของเด็กๆเป็นห้องไอเย็นนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะคอนเสิร์ต นี่เลยนะคะ นี่ใครจะมาร้องจะมารับประทานอาหารที่นี่ก็ได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะ มา ID กันได้เลย นี่นะคะทุกคน ID นี่ใครจะก๊อปปี้ ก็ได้เลยนะคะ นี่กดกากบาทไปก่อนเลย บ๊ายบาย ค่ะทุก